ต้นอิหยังก่อนนี่
มาสีดา <chuckles> สีดา
ต้นสีดาบ่ เจ้ารู้ว่าเป็นหยังนางสีดาคือบ่กล้าไปกรุงเทพ
ไปหยัง
ย้านพระรามสี่ <laughs>
โอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะบ่กินบ่เพราะแขวคูอยู่ได้แข็งแข็ง
อืม บ่เอาไปตำใส่อีปูน้อย
เอออยู่นี่มันบ่มีที่ละกระปูนี่ต้นทุเรียนค่ะทุเรียนสามปีกว่า
คันอยู่นาข้อยได้ส่ำนี้ก็ดี นี่แหละที่ผมซื้อไปปลูกเพิ่นนี่ล่ะเอาไปให้
นี่นะฮะเอาอ้อมๆแอมๆแถวนี้นะ
สาม สามปีถือว่าใหญ่อยู่เดะ
อุ้ย
ผู้เขาเอาเป็นคือว่าล่ะ
พอพอเราเฮ็ดมืออาชีพนั่นต้นน้อยๆที่แรกมันจะตายเห็นบ่มันก็บ่ตายมันสิสุก
สามปีสี่ เดี๋ยวข้อยสิพา เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดเมนูนั้นให้กิน
อะไร
แล้ววันนี้เราจะมีเมนูย่าง แล้วก็คั่วเนื้อใส่ใบผักกะเพรา
เออคือคือ
ผัดจิงโจ้ <chuckles>
<laughs>
คือน้อยนี่ปลา ผัดจังโก้ เขาว่ามันมีแต่อยู่ อั่น หนองคายกับผัดเนื้อเนี่ย แต่ว่าเขาเจ้าใส่ใบโหระพาแทนใบกะเพรา
อ๋อ
ผัดจังโก้
พัดจิงโจ้บ่
อัน อันนี้บ่ที่ว่าเขาตัดออก คือ คือตัวใดเราเอาเครือแล้วเราก็ตัดถิ้ม
แม่น
เออ
นี่เขาตัดเมื่อวานนะ
เฮ็ดแบบเราว่าเดะนี่ แบบตัด ตัดหน่อมันออกแล้วก็ให้มันออกใหม่เพื่อให้มันไปบำรุงต้นแม่ก่อน
แม่นแล้วก็ตัดใบออกนำเด้ต้นหนึ่งมีต้องมีประมาณแบบว่าสี่ห้าใบแม่น
จั่งซี้นะ สามสี่ห้าใบอืม
มันมันจะบ่อันอันเปลืองปุ๋ยเปลืองหยังเพิ่นว่านั่นนะข้อยก็บ่รู้จักนำเขาหรอก
นี่ล่ะเขาเอิ้น
นี่ต้น น้อยๆหาเอา
เขาเอิ้นว่าการปลูกพืชแบบผสมผสาน ป๊าด ต้นแม่มันไปไสบัด
โอ้ยมันตายแล้วต้นนี้
อั่น ลูกมันยังเก่งอยู่นะนี่
มันเก่งอยู่นะแต่ว่าใบมันบ่งามแล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง อั่น ลูกตายหนีพ่อ โอ้ พ่อแม่หนีตายลูก หนีป๋า
<laughs>
ปลูกแซม
เออ
ฝั่ง ฝั่งนี้ก็แม่นบ่
แม่นทางนี้
ปลูกแซมไปเรื่อยเรื่อยเนาะ กกบักหุ่งม่วนที่เจ้าเอาไปอยู่ไส
นั่นเด้นั่นอันค่ะอันอันนั้นมันล่ะเด้
ต้นนั้นแม่นอยู่บ่
แม่นแม่นเบิดแต่ว่าอันเขาเอิ้นหยังล่ะโคนมันลงแล้วมันก็ยังอัน
มันล้ม
เออบ่เอามันลงซื่อๆนี่แหละบัดนี้มันก็ยังแบบว่าเกิดเป็นหน่วยนะเกิดแบบเป็นหน่วยนอนน่ะนะ
อืออือ แม่น บักหุ่งเขาว่าถ้ามันล้มนี่อย่าไปเอามันขึ้น ให้ ให้มันล้มไปเลยแล้วเอา เอาดินใส่ อั่น
เออ
ใส่เหง้ามันไว้
พู้นเก็บบักหุ่งเมือนำเด้อมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ๊ย อยู่นาก็ปะโทปะทัง
โอ๊ย
วันนี้ถือว่าเป็นเวลาดี วันดีของเรา เพราะว่ามันไม่แดดนะครับคุณผู้ชม
ใช่ถ้าแดดนี่ก็คือหน้ามืดแล้วตอนนี้
อยู่ไม่ได้นะครับ
มาเด้อจ้ามาชมสวนเด้อมาขุดเอาหน่อกล้วยอันขุดนั่นให้ซื่อๆย่าว่า
แต่ว่าต้องมาขุดเอาเอง
แม่นต้องมาขุดเอาเองแต่ว่าถ้าอันให้ขุดไปให้หน่อละสิบบาท
ขุดให้ หน่อละสิบบาท
ใช่
ผมว่าซื้อเพิ่นซะ
<laughs>
แต่ค่าน้ำมันมานี่ก็เบิดประมาณพันนั่นล่ะ ป๊าด บักหุ่งต้นน่ะ น้อยน้อยก็ส่างเป็นหน่วย
เอา
น้อยน้อยก็มีลูก
เอามีเขี้ยวเนาะ
ไม่มีแฮ่งหีน้อย
<laughs>
เซ็นเซอร์ให้หน่อยนะครับตรงนี้
แต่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 เด้อจ้านั่นพี่ก๊อฟมาขุดเอานี่รุ่นประมาณส่ำนี้พอดีนี่
อันนี้สามปีเหรอ
ใช่
ของข้อยสามเดือน เราก็ได้ประมาณส่ำนี้ล่ะ
โอ้ถือว่าต้นใหญ่อยู่
คือโอเคอยู่นะ
อันนี้ก็สามปี
ถือว่าเป็นวาระดี ก็สิให้คุณคิวนะครับ คุณพี่คิวเพิ่นไปเบิ่งให้ เพิ่นเป็น อิหยังเกาะล่ะ เจ้าหน้าที่การเกษตร
เออ อุ้ย นี่เครือนี่เพิ่นก็บ่ตัดไปเดะนี่เพราะว่า
มันยังบ่พอเอาหรือเปล่า อันนั้นมันบ่ทันโลนนั่น
โอ้ยอยู่หั้นก็บ่โลนคือกัน
นี่ นี่นี่เขาต้องให้อันนี้มันโลน
เออ
อันนี้สงสัยมันบ่ทันเต็มปานใด แต่ว่าถ้าแบบผู้ลางคนเขาฟ้าวทันตลาดเขาเอาแล้วเดะ
แม่น เพิ่น เพิ่นท่าล็อตหน้าจั่งซี้นะ แบบว่าเพิ่นจะตัดอาทิตย์ละเทื่อ
อืม
ถ้าสมมุติสิเป็นแนวจั่งซี้เพิ่นเลาก็สิท่าตัดอาทิตย์หน้าประมาณ
จักไร่นี่
สิบแปด มันจะเป็นเหมือนตัว L ไปเลย
เออ อันนั้นก็แม่นบ่นั่น
ใช่
โอ้ มันมาจั่งซี้แล้วก็ไปพู้น
มันก็เป็นตัว L แม่น
เออ
เออ
เรากำลังอยู่กับเศรษฐีนะครับ กัลยาณีจะรำอีกสามปีนะครับ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนหลังบ้าน ไปเปลี่ยนชุด เพราะว่าจั่งใดเจ้าก็ต้องได้ปีนกกไม้อยู่แล้ว
อันนี้พืชอะไร พืชไร่เหรอ
ฮะ
พืชไร่บ่เนี่ย
ใช่
ไปสิ พืชสวน <laughs>
<laughs> ไปเธอต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วเธอ
พืชไร่กับพืช โอ้ สูตรนี้ก็ได้
เธอสิไปอันนั้นได้บ่ล่ะ
เป็นหยัง
ปีนบ่ได้เดะ
ปีนหยัง
ปีนกกไม้ สิพาไปปีนกกไม้เดะเดี๋ยวนี้
โอ้ได้นี่เด้
เออ เอาข้อยสิท่าเบิ่งเจ้า
โอเค
อ้าว อันนั้นดังพ่อกับลูกเพิ่นเฮ็ดไว้ ดักนก
คัดซะข้อยเมื่อย
<laughs> เออ มันดัง
ด่างดักนกนั่นเด้มี
อืม เพิ่นจะมาเบิ่ง มื้อนั้นก็นกฮูกติด
อืม นกกระปูตาแดง มันก็บ่ได้เลิกตั่ว แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าเหนียว เพราะว่ามันเหนียว
ข้อยบ่อยากให้มายามฝน บ่เป็นหยังดอก มันติด
มายามแล้งมันคือสิก้นน่ะ
มันอันนั้นติล่ะเฮ้ย มันอันนั้น
ติดเสียมบ่
แม่นมันติดเสียมติดเกิบบูท บัดนี้เจ้าย่างไปคราวหนึ่งหนัก บัดนี้เกิบบูท
บ่นี่มันดีเดะนี่
ก็แม่นหมายถึงว่า อั่น ข้อยย้านฝนตกน่ะนะ
บ่ตกหรอก
ถ้ามาเอาฝนตกน่ะย่างบ่ได้ดอกแถวนี้น่ะ
แม่น แสดงว่าเลาลงพร้อมกันเลยตั่ว จักต้น เธอนับบ่
สี่ร้อยกว่า